นี่ดูชื่อดิ KK ดีมากว้าว
ไม่คือ
นี่จริงครับไม่จริงครับ ไม่ต้องบอกว่ามันคือเรื่องจริงครับมันไม่จริงมันไม่จริง
ไหนเธอต้องรายงานตัวเข้ามานั่งก่อน
อ๋อแป๊บนึง ไหนอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่านอะไร
ไหนชื่ออะไร
ใช่เหรอ ชื่อ โจเซฟนายล่ะ
ทำไมทำปากมุมมุมเหมือนเคี้ยวอะไรตลอดเวลา
<laughs> กำลังคุยอยู่ไง
อ๋อ นายสนใจอะไรในเรือชั้นอย่างนั้นเหรอ
ฉันต้องการจะเป็นลูกน้องโจรสลัดน่ะ
เอ้ยไม่อยากเป็นหัวหน้าบ้างเลยจะเป็นลูกน้องอย่างเดียวเลย
<laughs> นายไม่เคยได้ยินเหรอความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มากับยุงอันใหญ่ยิ่งฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นหรอกแล้วนายล่ะรู้หรือเปล่าว่าฉันชื่ออะไร
เมมีเม มีเมมูน
อะไรนะ
มีเมมูน มีคนตั้ง
มีเมมูลไหน
แต่ตั้งง่ายไง
นายอ่ะเป็นคนที่ไหนกันแน่
คนเกาหลี ไม่บอกญี่ปุ่นด้วยนะ
โอไฮโอ กัปตันตามมาไปเอาเรือ
ไหนเรือ เรามีเรือด้วยเหรอ
เออตาย มี
แล้วเราอยู่ที่ไหน
มานี่
ทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไป ตรงนี้ผิดทางกัปตัน
<laughs>
กัปตันกระโดดไปฝั่งนู้น
แล้วไม่เห็นมีอาวุธเลย
นี่กัปตันเลื่อนลูกกิ้งเมาส์
โอ้ยผมมี skin ด้วย
อุ้ยดูเท่จังกัปตันขอหน่อย <laughs> ก็เลยจะกินด้วยเหรอ
มี skin ด้วยเหรอ
กัปตันทำไมเท่จังอ่ะ เอาละกัปตัน กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นให้ลูกเรือดูบนขวัญตาหน่อย
ฮะ ง่ายมากเลย พร้อมนะ
เอาแล้ว
ทำไงล่ะ
โดดเลยไปเลยพี่
เอ้ยเป็นไงตามมา
กัปตัน
<laughs>
กัปตันเลือดเหลือครึ่งหลอด มันล่ะล่องเรือมาหลายศตวรรษแล้ว
โอ้ยนั่นไงเรือ เรือเธอเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
ไม่รู้ มันไม่มีชื่อกัปตันเราขโมยมันเลยก็ได้
ใช่เหรอ
อืม
เราจะใช้เรือนี้ไปออกล่าหาสมบัติอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ไม่เอาเราไม่ขโมยเรือคนอื่นเราต้องเป็นโจรสลัดที่ดีลงมา
ไม่นี่มันเรือของเรา
<laughs> ทำนิสัยแบบนี้ทำไม ออกมา
ว้ากัปตันกระโดดไปแล้วล่ะ เฮ้ย
ลงมา ไปขึ้นเรือเขาทำไม
ตัน นี่มันเรือเรา
นี่เรือเราใช่ไหม
ใช่
อ๋อทำไมมันดูกากจังเลยอะ
กัปตัน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความกากสู่ความยิ่งใหญ่ไปก
ลงมุดเธอมาอ่านสิอ่านไม่ออก
ัปตันเรือออกไปแล้ว กัปตันอยู่ไหน
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ยังไม่สั่งออกเรือเลยแล้วเล่นยังไงก่อน
กัปตัน พี่ กัปตันมาขับอันนี้ เดี๋ยวทอดสมอก่อนทอดสมอให้มันลงก่อน
โหวต โอเค ภารกิจเริ่มต้น
กัปตัน โหวตแล้วต่อสู้กับลูกเรือที่น่าสงสารของไนท์เลดี้เราจะไปสู้กับโครงกระโหลกร้าย
โครงกระโหลกอะไร
<laughs> โครงกระดูก
โครงกระดูก แล้วไปทางไหน
อ้าว
โอ้ยวาร์ป
กดอะไรดูแมปนะ
เอาวาร์ปเห็นหลุด
กด ตัน
ไปทางไหนอ่ะ มันบอกว่าได้รับภารกิจ
ไม่เราต้องไปดูก่อนว่า ที่เรา ที่เรารับมาเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
รูปเป็นรูปยังไง
มันมี แม่นแล้ว
กัปตันกัปตันมาโหวต
ระวังเรา
กัปตันมาโหวต quest ก่อน
มันโหวตยกเลิก
ไม่ได้แล้วเหรอ กัปตันระวังเราจะชนภูเขาหิมะข้างหน้า
ยังอย่าเพิ่ง <coughs> เรารีบอ่ะเฮ้
<laughs>
เรือเรากำลังจะจมหรือเปล่าเนี่ย
บ้าน่ะกัปตัน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปที่เสากระโดงเรือ
เสากระโดงเรือ
ใช่
ควรผูกให้ห่างจากตัวบ้าน
นั่นมันหูกระจง
เอาล่ะ
นี่แน่
ข้าเอาลูกน้องมาอีกเพิ่ม
กัปตัน ไอติมไอติม
<laughs> ระวังจมกันตายนะ
<laughs>
โอ้ยมันใช่เหรอ
ใช่แล้วกัปตัน
ไม่ใช่มันไม่
กัปตันทำไมทะเลสีดำล่ะ
เราต้องหันไปทางไหน
กัปตัน คาเคล็ดหรือเปล่ากัปตันลงดีกว่ากลัว
ผิดทางที่ว่า หันไปทางไหน
กัปตันดูแมป
หันไปทาง S S S
มีลิง ด้วย
S S ผิดทางผิดทาง
เอสใช่ไหมกัปตัน
S
โอเค
S S S E S W S W ผิดทางผิดทางเรากำลังจะไปไหน
กัปตันอะไรเนี่ยกัปตันกัปตันมีลิงเป็นของตัวเองได้ยังไงอะ
ไม่รู้มันแถมมันแถม
กัปตันเติมไปเท่าไหร่
แถมแถม
กัปตันเติมไปเท่าไหร่ อืม
มันแถมมันแถม
แล้วไปกัปตันนะอย่าให้รู้นะกัปตันนะ
ผิดทางผิดทาง มันดูเข็มทิศยังไงเนี่ย
กัปตันเราจะชนหินช่วยด้วย กัปตัน กัปตัน
ฮะ
Surprise, motherfucker.
หิ น
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
กัปตันข้างหน้าก็
เป็นรูเป็นรู
กัปตันข้างหน้าก็หิน
เป็นรูเป็นรู
กัปตัน
นอนดีกว่า
กัปตันเดี๋ยว โปะเอาไม้โปะเรือก่อน
นอนละ ปลุกด้วย
เฮ้ยกัปตันแล้วทำยังไงให้ทิศทางมันนิ่งอ่ะ
โอ้ยน้ำท่วมโลกน้ำท่วมห้อง
กัปตันไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอุดรูก่อนอุดยังไงอะ
เอาไม้ในกล่องกัปตัน
โอเคโอเคโอเค
สรุปใครเป็นกัปตัน
ทำหนึ่งปิดรูก่อนโถ เอาน้ำเอาออกยังไง
เอาขันวิทย์กัปตันหรือว่าจะลงสมอตรงนี้ก่อน
มีหนูมีหนูเอา
กัปตัน
หนู
กัปตันถึงเกาะกะโหลกแล้วยัง
หนู นั่งได้ด้วย
กัปตันอย่าเพิ่งนั่งเรือจะแตก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนิดนึงไปทางไหนเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย จะถึงวันไหน
ทิศไหนกัปตันบอกมาจะไปทิศไหน
เราจะไปไหนอ่ะ
เอาหัวกะโหลก
มันบอกว่าตามหา
กัปตันต้องดูว่ามันเป็นรูปยังไงก่อนแล้วเราถึงจะไปได้
เหรอ
อืม ดูว่ารูป Night Lady น่ะมันหรือว่าเราต้องหาเกาะอะไรก็ได้ที่มีกะโหลกแล้วเราก็จัดการลูกเรือมัน
เหรอ
อืม
อืม ไปอะไรเลยคุณทนาย
กัปตันง่วงเหรอ อันเรามาเล่นดนตรีกันดีกว่ากัปตันอย่ายิงผมตาย
ตายไม่ได้
อยากได้เพลงเมกะโลดอนน่ะกัปตันมันจะเรียกเมกะโลดอนมาตีเรา อุ้ยมี skin ด้วยเหรอ
เร็วเร็วเล่นกัน เรากำลังจะไปตาย
ได้ กัปตันเราจะร้องเพลงแห่งความสิ้นหวัง
เร็วฮึบ มาตรงนี้มาตรงนี้
กัปตันซ้ายหน่อยกัปตัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง อ้า
กัปตัน
สาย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 
กัปตัน มาไหนมันอยู่ไหนดูสิ อุ้ย
รอยิงรอยิง
กัปตัน กัปตันใช้ปืนใหญ่ไม่เป็น
ปืนใหญ่เป็น ยิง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 เต็มเป้าเต็มเป้า
นี่มัน นี่มันฉมวกกัปตัน
ฉมวกฉมวก โอ้ย
อันเลี้ยวเทียบเลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่เลี้ยวขวาอยู่ reload reload
กัปตัน ไป
เออยิงยิงยิงสวยมาก เต็มเป้าเต็มเป้าโอ้โหไม่โดนเลย
<laughs>
ยิงอีกยิงอีก
กัปตันเราไม่มีกระสุน
มีต้องไปเอาในกล่อง กล่องแดงกล่องแดง
โอเค
เร็ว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 โดนยิงเยอะมาก
กัปตันไปใกล้ๆเลย
โจมตี ใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยเหรอ
อืม
ไปเลย ยิงยิงสวย โอ้ย โดนยิงแล้ว
กัปตันเรือแตก
โดนยิงแล้วซ่อมซ่อมซ่อม
กัปตันเรากำลังจะตาย
ไปไป ใกล้พอไหมใกล้พอไหม
ไอ้บุกก็พอแล้วเรากำลังจะตายกัปตัน
เอาไง ถอยถอยถอย
พอก่อน ลงสมอก่อน
ลงสมองไม่ได้เราจะตุยหมด
ไปกัปตันหนีก่อนก็ได้แล้วก็เรือที่แตกไม่เจอไม่เจอเรือแตก